ท่านพระอาจารย์ท่านก็เลยบอกว่าไม่มีนะ
ตึกไปเรียนที่ไหนไปเรียนที่ไหน
พระอาจารย์มาสอนที่โรงเรียนครับวัดตึกวัดตึกมาสอนที่โรงเรียน
อ๋อ โรงเรียนไหนพระวัดไหนมาสอนที่โรงเรียน
วัดตึกครับวัดตึก
วัดตึกอ๋อวัดตึกเหรอ
ใช่มาสอนที่โรงเรียน
แล้วทำแล้วทำตีกับโท
ใช่ครับ
เอกยังไม่ได้เนาะ
เอกยังไม่ได้ใช่ครับ
การผสมยา แสดงว่าเราชอบเคมีเหรอ
เป็นลูกเสือจิตอาสาพระราชทานด้วยครับอยู่ในกองเป็นการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน แล้วก็เป็นนักดนตรี ช่วงนี้โควิดไม่ค่อยได้ประกวดครับ แต่ถ้ามีธรรมดาที่โรงเรียนจะประกวดดนตรีไทยเยอะอยู่แล้วครับ เขาก็สนใจเรื่องดนตรีไทยอยู่แล้วครับ
แล้วได้รับรางวัลอะไรบ้างเนี่ย มี
เกี่ยวข้อง อย่างไรกับในหลวงของเรา
หนูก็คือเป็นพลเมืองที่ดีของพระองค์ท่านค่ะ เป็นคนดีของสังคม เป็นเด็กดี
พัฒนาตัวเองในด้านการใช้ชีวิตและด้านการเรียนประกอบด้วย หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของบ้านเมือง ยึดหลักประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์
ที่ผมได้คือ สามจุดแปดแปด นะครับ อยากเรียนคณะนิเทศศาสตร์ครับ